5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ มาดูที่ Time Frame Day ก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้ราคานะครับมีการปิดตัวเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แล้วก็สามารถชนะแนวต้านก่อนหน้าไปได้อย่างง่ายดายครับ และราคานะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ Demand Zone สุดท้ายนะครับ ก่อนจะไปแตะ All Time High อีกครั้งหนึ่งนะครับผม จริงๆแล้ว Demand Zone นะครับสามารถลากได้ถึงปลายไส้เลยแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า Demand Zone Time Frame Day ก็คือกว้างมากๆนะครับทุกคน แต่เพราะฉะนั้นผมขอแตะไว้ที่เนื้อเทียนละกันนะครับ ประมาณนี้ โดยแนวต้านสุดท้ายนะครับของ Time Frame Day เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2,400 ตรงนี้นะฮะ เป็นเส้นแนวนอนเลย เป็นโซนที่ราคามาติด เป็นโซนจิตวิทยานะครับ ทั้งหลายทั้งแหล่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดวัดใจที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวครับ จับ swing high to swing low นะครับ แล้วดูว่าเป้าหมาย target ที่เขาขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมากว่านะ มากกว่าเนี่ย 78.6% แล้วนะทุกคน ถ้า 100% เนี่ยก็จะไป high ตรงนี้นะครับ และ target 161.8% จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นเป้าไกลนะ ถ้าเราวัดมองว่ามันจะขึ้นต่อนะครับทุกคน แต่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราสามารถมองได้นะครับ นั่นก็คือ pattern double top นะ ตอนนี้นะใน time frame day นะครับมี 2 อย่างเนาะ ยกขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นคอ ตรงนี้เป็นอะไร เป็น high ในระดับเดียวกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะย่อตัวแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คืออีกมุมมองหนึ่งนะครับ ในการมองว่ามันจะกลับตัวลง อันนี้นะครับก็เป็น pattern ใน time frame day เนาะที่ผมเห็นนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใน time frame 1ชั่วโมงกันบ้างนะว่าวันนี้เราเทรดไงได้บ้างนะครับ เอาตามแผนเมื่อวานก่อนนะครับว่าเราให้โซนไปใช่ไหม เนี่ยราคาขึ้นมาในโซนนี้นะครับ โซนแรกประมาณ 6064 นะพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บมีการ reject ลงมานะครับ ก็ลงมาพักตัวแถวประมาณ 55จากนั้นนะครับราคามีการขึ้นไปทดสอบโซนนี้นะครับนี่ order block นี้นะครับ ประมาณสัก 73 ถึงเนี่ย 78 ใช่ไหม ปุ๊บขึ้นมา เสร็จปุ๊บก็มีการ reject ราคาลงมานะครับ ก่อนที่หลังจากตัวเลข CPI ประกาศนะครับ สักประมาณสัก 2 ชั่วโมงเนาะหลังจากที่ราคาลงมานะครับ ก็มีการขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ จะเห็นได้ว่าราคานะครับเป็นไปตามทิศทางที่เรามองไว้นะครับผม และที่สำคัญนะครับ การมา test โซนแต่ละครั้งเนาะ ผม แนะนำนะครับว่า มาโซนครั้งแรกเนี่ยใช้ได้นะครับ เล่นไปก่อนนะครับ แต่ว่าการเล่นซับเนี่ยต้องพิจารณาหลายอย่างนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวลบลูกศรอะไรต่างๆออกไปก่อนนะ แน่นอนครับว่าราคาที่เบรกขึ้นไปนะครับ มันจะเปลี่ยนจากแนวรับนะเปลี่ยนจากแนวต้านนะครับ มันจะกลายเป็นแนวรับแทนนะทุกคน โซนนี้ผมลบทิ้งนะ อันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ อันนี้ด้วยนะครับ นี่ทิ้งนะครับ ทิ้ง อันนี้เก็บไว้นะครับ มาดูที่ช่วงราคาปัจจุบันกันนะฮะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันเบรกไปหมดแล้วนะ เหลือต้านสุดท้ายนะของ 1 ชั่วโมงนะ อันนี้กรอบแดงนี่ของ day นะ เดี๋ยวผมขอ หายไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ รู้สึกว่าไม่เกะกะสีลูกตาไปนิดนึงนะครับอ่ะ เอาออกให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะผมเห็นนะครับว่ามีตัว supply 1ชั่วโมงที่เหลืออยู่นะ ตรงนี้นะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่าโซนมันมาใกล้ all time high นะครับ โซนมันจะเหลือน้อยละนะครับ เพราะฉะนั้น เหลืออยู่ตรงนี้ นะครับ supply นี่ เดี๋ยวเขาลากก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้ ลากก่อน ตอนนี้เราอยู่ในกรอบ supply 1ชั่วโมงนะครับ ที่ บีบเคล้นสุดๆแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 2,400 นะ จนถึง 2,393 นะครับ โดยประมาณนะ ต้องพูดว่าโซนนี้เป็นโซน sell แล้วนะครับ และมา test ครั้งแรกด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นสัญญาณกลับตัวนะครับ ในโซนนี้เราอาจจะพิจารณา sell ได้นะครับ อาจจะพิจารณา sell ได้นะครับทุกคน พูดง่ายๆนะ 2,400 เนี่ย เพื่อนๆอาจจะดัก sell สักครั้งหนึ่งนะ ถ้าถามผมนะ แล้วไป SL 2,405 นะครับ 2,400 SL 2,405 500 จุดนะครับ ส่วนราคาปิดเนี่ยก็ เดี๋ยวเราลองจับ swing low to swing high แล้วกันนะ แล้วดู Sto สิโอเค Sto อยู่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวจับ swing low to swing high เพื่อนๆนะ เราจะคาดการณ์ด้วยนะว่าราคาอาจจะลงไปได้เท่าไหร่นะ swing low to swing high นะครับ ขอจับประมาณนี้เลย 2,400 นะครับ ประมาณนี้นะ ย่อ 38.2% นะครับ คือ 2382 นะ 2382 แต่ถ้า 61.8 จะอยู่ 2370 นะครับ อันนี้ก็คือ เป้าที่เราอาจจะพิจารณาแบบเก็บมาเก็บของมาแล้วจะ TP ตรงไหนนะ เนี่ยก็แนะนำตามเลขนี้เลย ถ้า safe หน่อยก็ 23.6% นะครับ 2389 นะ อันนี้ก็คือเป็นท่าที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนนะว่าอาจจะเกิดได้นะ อาจจะเกิดได้ หลังจาก 2,400 นะครับ อีกต้านหนึ่งรอเราเลยนะ คือปลายทางตรงนี้ ปลายทางของเราตรงนี้นะ ผมขอใช้เป็นแนวต้านแทนนะ คือ 2410 นะครับ 2410 อันนี้อีกต้านหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือ all time high แล้วนะ 2430 นะครับ เดี๋ยวแปะป้ายราคาเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้โซนแรกนะ รีดหน่อย 2,400 นะครับ รีด RR อีกอันหนึ่ง 2,410 และอีกอันหนึ่ง 2,430 นะครับ เป็นแนวต้านนะ เด้งขึ้นไปปุ๊บกดตบมาทีนึง ขึ้นไปปุ๊บตบ ขึ้นไปปุ๊บตบนะ ประมาณนี้ วันนี้เสียงอาจจะดูจริงจังนิดนึงนะ เดี๋ยวจะพูดให้ซอฟลงนะครับทุกคน อากาศไม่ค่อยดีเสียงมันเลยแหบๆนะฮะ สำหรับผมนะ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นกันไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนสีให้ทุกคน แน่นอนนะครับว่า เห็นไหม ที่ผมให้ดูเนี่ยมันเป็นการสวนเทรนหมดเลยนะแต่ว่าเราวัดใจโซนที่มาเล่นครั้งแรกนะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อมีแนวต้านแล้วเราก็ต้องมีแนวรับนะฮะ แนวรับแรกของเรานะครับอยู่ตรงไหนนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ 2377 นะ ทำไมล่ะทำไมตรงนี้เป็นแนวรับนะครับต้องบอกว่าตรงนี้นะครับมันเคยเป็นแนวต้านมาก่อนเนาะเราเรียกว่า SR flip นะครับ support to resistance นะเนี่ย SR flip RS flip นะครับก็ ลองกลับด้านกันนะ จากแนวรับนะครับก็กลายมาเป็นแนวต้านจากแนวต้านก็กลายมาเป็นแนวรับแทนเนาะสำหรับตัวโซนนี้ครับราคา 78 77 นะครับ หลุดตรงนี้ไปนะครับเราจะ เข้า พิจารณา บายได้อีกทีเมื่อไหร่นะก็คือโซนนี้นะครับ โซนนี้ 42 เนี่ยถึง 48 อันนี้โซนหนึ่งนะครับ อันเนี้ย demand เนี้ยรอนะครับ อีก demand หนึ่งตรงนี้ข้างล่างนี่ก็รอเหมือนกันนะ อันนี้ผมขอลบทิ้งก่อนนะคิดว่าน่าจะไม่มาวันนี้นะ ผมให้2โซนนะครับ โซนประมาณนี้ โซนนี้นะครับและระหว่างทางนะถ้ามีอีกโซนหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นแนวรับนี้เลยนะครับ เป็นแนวรับประมาณช่วงนี้ละนะครับ ขอเป็นเส้นแนวนอนนะ แนวรับนี้นะครับราคาช่วงนี้นะครับประมาณ 58-60 นะ58-60 โซนเนี้ยน่าจะมานะครับ ก็พิจารณาประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ นี่ ก็ให้เผื่อเพื่อนไปแล้วนะ ว่าราคาจะลงมาได้ประมาณช่วงไหนบ้างนะครับ ก็ ถ้าราคาย่อนะครับ แถว 78 อาจมีเด้งนะครับ อาจมีเด้ง ย่อมาแถว 60 นะครับ อาจมีเด้งนะครับ ถ้าหลุดไปได้นะครับ รอโซน demand ถัดไปคือ ช่วง 42 ถึง 46 นะ หลุดไปอีกรอแถว 28 ถึง 33 นะครับทุกคน อันนี้ก็คือบทวิเคราะห์ทองคำประจำวันนี้ครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอย่างไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมีราคาที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐออกมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ คือเงินเฟ้อต่ำกว่าคาดนะครับ ซึ่งมันทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ก็เลยเป็นให้เหตุให้กราฟทองขึ้นถึงณตอนนี้นั่นเอง ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับ Duotrader ด้วย และถ้าใครอยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader ก็สามารถ @duotrader มาพูดคุยกับเราได้ในทาง Line Official นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ